เน็ตแห่ทักภาพนี้ของขวัญมณีทำไมบ้านมันดูเปลี่ยว ขวัญทำไมบ้านเปลี่ยว อย่างล่าสุดภาพที่สาวขวัญนั้นได้โพสต์ซึ่งงานนี้มีแฟนคลับต่างเข้าทัก เธอนั้นผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่ง สาวขวัญเองก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าฮ่าฮ่าเอาออกไปแล้ว6 กิโล 6 กิโลเริ่มกินใหม่ได้ แต่งานนี้ไม่ว่า โดนชาวเน็ตจับผิด แถมโฟกัสไปที่ด้านหลัง ทำไมนั่นดูเปลี่ยว